ท่านผู้วิจารณ์เฉพาะตัว และเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ มีคำพูดอยู่ว่า ก่อนพูดเนี่ยนะ เราเป็นนายของคำพูดนะ แต่หลังจากที่เราพูดไปแล้วนะ มันเป็นนายเรา ผมดีใจมากเลยที่เป็นผู้วิจารณ์ส่วนตัวเฉพาะตัวของคุณ วิชัยเจริญแสงชัยรุ่งนะครับ คุณก้าวขึ้นสู่แท่นพูดด้วยความมั่นใจมากเลยผมดูแล้วนะ ความจริงรถที่แรงๆเนี่ยมันใช้ได้หลายอย่าง ขึ้นดอยก็ได้วิ่งทางเรียบก็ได้ผมชอบที่มันแรงๆเนี่ยครับ ผมคิดว่าคุณอาจจะเห็นอะไรบางอย่างในสโมสรของเราว่าน่าจะปรับเปลี่ยนการพูดของคุณให้ดีขึ้นใช่ไหม ด้วยเหตุนี้คุณถึงมีความมั่นใจที่จะมาฝึก ขอให้คุณมั่นใจ เปลี่ยนแปลงให้คุณไปในทิศทางที่ดีนะครับ การทักที่ประชุมนั้นก็ทักได้ถูกต้องเพราะครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วหลังจากขึ้นบท เล่าเรื่องราวตนเองเล่าเรื่องความประทับใจจนมาถึงบทสุนทรพจน์นะครับ ขอเรียนให้ทราบว่าบทสุนทรพจน์เนี่ยนะมันเป็นบทของการเริ่มต้นพูดซึ่งจะมีเนื้อหาสาระเดี๋ยวผู้วิจารณ์ ทั่วไปจะแนะนำอีกทีหนึ่ง ขึ้นประชุมด้วยความมั่นใจ ไม่เนี่ยถ้าพอดีก็ไม่ต้องปรับผมก็สังเกตดูคุณก็มันพอดีแล้วคุณก็ไม่ได้ปรับนะครับ ถ้ายืน ยอด คุณเตรียมมือไว้เลยพร้อมที่จะชี้แจงซึ่งเมื่อกี้ผู้วิจารณ์ทั่วไปบอกว่าในบทเนี่ยมันจะอยู่ที่บทสูงขึ้นไปกว่านี้ก็คือบทที่4และบทที่5ใช่ครับคุณเตรียมเอาไว้เลยเอาไว้อยู่อย่างนี้ นะอย่าไปทำอย่างนี้ ไอ้นี่มันอะไร มันพูดเหมือนไม่มีบารมี แต่มันพูดเหมือนคนมีอิทธิพลนะครับคุณทำให้ถูกแล้วอย่างเงี้ยสละสลวย เดี๋ยวเราค่อยปรับแต่งเรื่องคำพูดน้ำเสียงเสียงดังฟังชัดดีครับถึงภาษาบางครั้งเนี่ยเราไม่ใช่คนภาคกลางแต่เราก็พยายามที่จะใช้ภาษานี้ขอให้คุณฝึกต่อไปในเรื่องของภาษา ข้อที่แนะนำอื่นๆก็คือคุณจะต้องมีความพยายามเรียนรู้เรื่องเป้าหมายของบทให้ชัดเจนกว่านี้นะเพราะตั้งแต่บทที่3ขึ้นไปนะอ่านหนังสือดูหลายๆเที่ยวแล้วก็ถามคนที่เขาขึ้นบทซิว่าไอ้คำว่าสุนทรพจน์เนี่ยมันคืออะไรมันประกอบด้วยอะไรนะครับ